เคยคิดอยู่เหมือนกันนะว่าคดีของปริญเนี่ยคือหายไปเลย หายไปนานมากนะทั้งที่ว่าเขาเนี่ยมีคนที่เป็นเจ้าทุกข์เนี่ยเยอะแยะมากมายนะสิบกว่ารายเลยทีเดียวนะคะแล้วก็มีการเพิ่มเติมเจ้าทุกข์หรือว่าผู้เสียหายเข้ามาโดยตลอดเลยใช่ไหมคะแล้วก็เรื่องราวเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะคืบหน้าเท่าไหร่แต่ว่าคุณรู้ไหมคะว่าวันนี้เนี่ยในวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมเนี่ยมีข่าวความคืบหน้าของปริญออกมานะคะเราก็ขอนำมารายงานให้ทุกคนได้รับฟังกันก็แล้วกันนะคะก็คือศาลนะคะได้สั่งจำคุกปริญพานิชภักดิ์นะคะเป็นระยะเวลาสองปีกับอีกแปดเดือนโอ้โหคือแทบหมดแรงเลยคุณดูแล้วกันกล้ามากเก่งมากขอบใจหกปีคุณแล้วคุณดูนะเจ้าทุกข์สิบกว่ารายนะรู้สึกถ้าจำไม่ผิดประมาณสิบหกรายนะคะแล้วก็ที่เป็นคดีความนี่คือสิบสามรายสิบสามคดีแต่คุณดูนะว่าพิพากษาออกมาสองปีกับอีกแปดเดือนงงไหมคุณคุณงงกับการตัดสินคดีลักษณะแบบนี้ไหมแสดงว่าในประเทศไทยเราเนี่ยทางด้านสิทธิมนุษยชนอะไรเนี่ยต่ำเตี้ยเรี่ยดินมากเลยคุณไม่ได้ให้คุณค่าของความเป็นคนของมนุษย์ของอิสตรีเพศที่ถูกทำร้ายร่างกายทำร้ายจิตใจอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าคุณไปให้คุณค่าของการสรรเสริญศักดินาอะไรประเภทเนี้ยคือคุณแปลกใจไหมคือมี่อ่านแล้วแบบขยี้ตาว่าเฮ้ยไม่ใช่สิบสองปีแต่เป็นสองปีกับแปดเดือนนะมาดูเนื้อข่าวกันค่ะเขาบอกว่าพิพากษาออกมานะคะสองปีกับอีกแปดเดือนในคดีอนาจารนักศึกษาสาวแล้วก็รองโฆษกนะคะอสสได้เปิดเผยว่าศาลอาญาใต้ได้สั่งลงโทษจำคุกปริญพานิชภักดิ์นะคะอดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ในการกระทำอนาจารนะคะนักศึกษาสาวในวัยสิบแปดปีที่คอนโดแล้วก็ร้านอาหารนะคะเป็นระยะเวลาสองปีกับอีกแปดเดือนโดยไม่รอลงอาญาเผยนะคะหลังจากนี้เนี่ยยังมีอีกคดีหนึ่งที่ศาลจะนัดฟังคำพิพากษาในเดือนหน้านะคะยี่สิบห้ากันยายนเขาบอกว่าในวันที่ยี่สิบสองสิงหานายโกศลวัฒน์อินทุจันยงนะคะเป็นรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดได้กล่าวว่าได้รับแจ้งจากนางสาวพัชราอิสราพรเป็นอัยการฝ่ายคดีอาญากรุงเทพใต้นะคะสามเจ้าของสำนวนคดีว่า ในวันที่ สิบ สิงหาคมที่ผ่านมาศาลอาญากรุงเทพใต้ได้มี คำพิพากษาในคดีที่พนักงานอัยการฝ่ายคดีอาญากรุงเทพใต้สามนะคะเป็นโจทก์ยื่นฟ้องนายปริญญ์พานิชภักดิ์นะคะเป็นอดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็เป็นจำเลยในความผิดฐาน อนาจารหญิงสาวนะรวมสองกรรม เป็นระยะเวลาสองปีกับอีกแปดเดือนโดยไม่รอลงอาญาเออคุณแปลกใจไหมว่าเขาคิด คดีเนี้ยสองกรรม แล้วและกรรมอื่นล่ะ นะก็อย่างที่มี่ได้รายงานไปใช่ไหมคะว่าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยประมาณสิบหกรายแต่แปลงออกมาเป็นคดีเนี่ยสิบสามคดี ก็มันก็ต้องเหมือนกับหักลบกบหนี้ไปกับคดีที่มันหมดอายุความหรือว่าอาจจะไม่มีหลักฐานเพียงพออะไรแบบเนี้ย คือจำได้นะว่าประมาณเนี้ยแต่ว่านี่คือทำไมเขาจะได้ตัดสินแค่สองกรรมเราก็ไม่เข้าใจ นะแต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าจะมีการพิจารณาครั้งหนึ่งในวันที่ยี่สิบห้ากันยายนใช่ไหมเอ่ย ก็บอกว่า ส่วนในกรณีของการ กระทำอนาจารนักศึกษาสาวในวัยสิบแปดปีนะหลังใช้อุบายหลอกมาคุยเรื่องงานแล้วก็สอนเรื่องหุ้นที่ร้านอาหารชั้นดาดฟ้า ที่ซอยสุขุมวิทสิบเอ็ดนะคะเหตุเกิดเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่แต่นักศึกษาสาวผู้เสียหายเนี่ยมาร้องทุกข์ ในเดือนเมษายนปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือข้ามปี นะที่สน.ลุมพินีโดยนายโกศลวัฒน์ได้กล่าวว่าคดีนี้ถือว่าเป็นคดีแรกหลังจากที่มีหญิงสาวผู้เสียหายอีกหลายรายเนี่ยเข้ามาแจ้งความเพิ่มเติมอีกมากมายหลายคดีเลยทีเดียวโดยในความคืบหน้านะก็ต้องติดตามกันตอนต่อไปในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้ นะศาลกรุงเทพ ใต้เนี่ยยังได้นัดฟังคำพิพากษานะคดีที่ยังคงหลงเหลืออยู่นะส่วนที่เหลือเนี่ยยังอยู่ในระหว่างการสืบพยานในชั้นศาลด้วยนะคะก็เอาใจช่วย นะต้องบอกเลยว่าในฐานะผู้หญิงด้วยกันเนี่ย ขอเอาใจช่วยนะสำหรับใครที่ กำลังรอ กรรมรอการตัดสินคดีนี้นะก็ยังไม่จบค่ะก็เรียกว่า รอลุ้นกันจนตัวโก่งเลยเพราะว่านี้เป็นระดับตัวพ่อเลยทีเดียวอย่างที่เราพูดนะว่าถ้ามันเป็นแบบลักษณะคดีแรกหรือว่า มีผู้เสียหายคนเดียวอะไรเงี้ยมันก็ยังมีความรู้สึกว่าอืม เป็นในลักษณะของอ่าเหมือนเหมือนกับโตแล้วอ่ะจะไม่ใช่เยาวชนอะไรเงี้ยมันก็ยังมีความรู้สึกว่า ยังยังยังไม่ค่อยที่จะ มีกระแส ออกมาต่อต้านมากขนาดนี้ถูกไหมคะ แต่ว่าในเคสของปริญเนี่ย ใช้ อำนาจหน้าที่ที่ตัวเองมีอยู่อาชีพการงานนะคะมาหลอกลวง ประชาชนนะคะไม่ว่าเขาจะเป็นนักศึกษาหรือว่าแม้กระทั่งไฮโซลูกนัดภรรยาของเขาตอนนั้นก็ติดติด ติดไปในคดีนี้ด้วย ก็เห็นไหมคะว่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นผู้เยาว์ไม่ได้เป็นเยาวชน แต่ว่าก็เป็นเป็นผู้ใหญ่ที่เยอะแยะมากมายอ่ะอย่างที่บอกสิบหกคดีอะไรเงี้ยมันไม่ธรรมดาแน่นอน แสดงว่าเขาเนี่ยใช้อำนาจหน้าที่หรือว่าความย่ามใจ จากชื่อเสียงที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยเอามาหากินเอามาหลอกใช้นะหญิงสาวที่อาจจะอ่อนด้อยหรือว่ารู้ไม่เท่าทันเนาะที่อยากจะไปเล่นหุ้นอยากจะมีความรู้ทางด้านการงานหรืออะไรก็แล้วแต่ นะคะก็อันนี้ก็ฝากไว้ให้ทุกคนได้ตามติดเนาะเพราะว่าจะได้รู้ว่าในประเทศไทยเนี่ยมันมีกฎหมายมันมีความเป็นธรรมจริงหรือไม่ เพราะว่าก็ต้องยอมรับนะว่านามสกุลพานิชภักดิ์เนี่ยไม่ธรรมดา นะแน่นอนเลยเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นตระกูลเก่าแก่ นะเป็นตระกูลที่ไม่ธรรมดาไม่ใช่ตาสีตาสาเราก็เกรงว่าเออเขาอาจจะใช้อิทธิพลมืดอะไรหรือเปล่านะที่จะเข้ามาจัดการแต่ว่าพอมันเป็นข่าวแบบนี้ออกมาแล้วเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าอืมอย่างน้อยมันก็สบายใจได้ได้ในระดับหนึ่งนะว่าโอเค น่าจะ ได้รับความ ยุติธรรมนะคะอันนี้ก็อาจจะหลุดออกมาแล้วสักสองคดี นะส่วนที่เหลือก็ต้องตามติดกันต่อไปเนาะก็ขอเอาใจช่วย นะคะก็จบไปอีกหนึ่งเรื่อง